สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ด่วนทีมยุโรปดีกรีโหดยื่นซื้อนิโคลัส มิเคลสัน U23 ไทยยังไม่เข้ารอบ 100% หากแพ้มาเลเซียนัดสุดท้าย นิโคลัส มิเคลสัน แบ็กจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติไทยในศึกคิงส์คัพ 2023 จากการยิงไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ จากการแอสซิสต์ใส่เลบานอน และยิงประตูตีเสมอ 1-1 ให้กับไทย ในนัดเจอกับอิรัก ล่าสุดได้มีการยืนยันจากมาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทย ว่าตอนนี้นิโคลัส มิเคลสัน ได้รับข้อเสนอจากทีมยุโรปดีกรีโหดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคิงส์คัพ 2023 ที่ผ่านมา นิโคลัส มิเคลสัน สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งมาโน่ โพลกิ้งได้เปิดเผยอนาคตการค้าแข้งของมิเคลสันระบุว่า มิเคลสันกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี และได้ยินข่าวว่ามีข้อเสนอจะซื้อเขาจากสโมสรที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกอีกด้วย และอยากให้เขาเล่นอยู่ในทีมยุโรประดับสูง มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมชาติไทย ฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ไทยยังไม่เข้ารอบถึงแม้จะชนะ 2 นัดรวด โดยนัดสุดท้ายพบกับมาเลเซียวันที่ 12 กันยา หากแพ้มาเลเซียมีโอกาสตกรอบสูง โดยไทยเราแข่งไปแล้ว 2 นัด ชนะฟิลิปปินส์ 5-0 และชนะบังกลาเทศ 3-0 โดยฟุตบอลรายการนี้จะเอาแชมป์ของแต่ละกลุ่มทั้ง 11 กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไป และจะเอาทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 4 ทีมจาก 11 กลุ่มผ่านเข้ารอบต่อไป อัปเดตตารางทีมอันดับ 2 ของแต่ละกลุ่มในขณะนี้ อันดับ 2 ที่ทำผลงานดีที่สุดมีด้วยกัน 3 ทีมในขณะนี้มีเติร์กเมนิสถาน อิหร่าน และคูเวต มี 3 คะแนนผลต่างบวก 4 ลูก และมาเลเซียมี 3 คะแนนผลต่างบวก 2 ลูก โดยแต่ละกลุ่มมีทีมไม่เท่ากันต้องตัดทีมที่เจออันดับบ๊วยของกลุ่มทิ้ง โดยนัดสุดท้ายไทยเจอมาเลเซีย หากไทยพลาดท่าแพ้มาเลเซีย ไทยเราก็มีโอกาสตกรอบได้เหมือนกัน นัดสุดท้ายไทยขอแค่เสมอกับมาเลเซีย ก็เข้ารอบเป็นแชมป์ของกลุ่มทันที